พาทุกคนมาดูวิธีทำกล้วยทอดหรือว่ากล้วยแขกค่ะกลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะ กล้วยทอดนอกจากทำกินเล่นแล้วยังสามารถเป็นช่องทางทำอาชีพได้จริง เพราะกล้วยน้ำว้าเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย ราคาไม่แพง ต้นทุนเขาไม่สูงจนเกินไป เป็นของที่กินได้ง่าย ๆ กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้ทุกเพศได้ทุกวัย สูตรกล้วยทอดสำหรับสามหวีเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่หน้าคลิปนะคะ วิธีทำก็ง่าย ๆนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งทอดกรอบมะพร้าวขูด งาน้ำตาลเกลือ น้ำปูนใสแล้วคนให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำเย็นจัดลงไปคนอีกครั้งหนึ่งให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมาหั่นกล้วยตามยาวนะคะ สามถึงสี่ ชิ้นต่อลูกแล้วแต่ขนาดของกล้วย จากนั้นตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เราใช้ไฟกลางถึงแรง เพื่อไม่ให้เกิดการอมน้ำมัน น้ำมันที่ทอดกล้วยเราจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มเพื่อไม่ให้เกิดฟองขณะที่เราทอด ใส่กล้วยที่ชุบแป้งลงไปในกระทะนะคะ รอจนกล้วยลอยขึ้นมาแล้วโลกลับอีกด้านหนึ่งกลับไปมาจนสุกทั้งสองด้าน จากนั้นตักขึ้นมาพักน้ำมันไว้ กล้วยทอดของเราจะมีกลิ่นหอมของมะพร้าวและงา ได้ความกรอบจากน้ำปูนใส ความเค็มกับความหวาน ถ้าใครชอบหวานน้อย ให้ปรับลดน้ำตาลลงได้นะคะ ใครอยากเริ่มต้นอาชีพเล็กๆ ที่ต้นทุนต่ำกำไรดีลองทำกล้วยทอดขายดูนะคะ แล้วลองปรับเปลี่ยนสูตรในแบบของทุกคนดู บางทีคุณอาจได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์กล้วยทอดชื่อดังในอนาคตก็ได้นะคะ